อ้าวกลับสู่ผู้ชมทุกท่านแล้วครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม MiniWorld อีกแล้วแล้ววันนี้เราจะไม่เล่นแบบเอาชีวิตรอด แต่เราจะไม่เล่น map เดิมแล้ว อืม สุดท้ายมันก็ตกไปยังหลุมแล้วก็หิวตายเลย แต่อันนี้แบบใหม่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ เอ่อ ต้องเกิดใต้น้ำ อืม ทำเลดี เจ๋งเลยต้องขุดไม้ก่อน จะขุดหรือจะตัดเนี่ย อืม ต้นสีแดงเป็นต้นที่ข้างสูงเลยทีเดียว โอ้โหติดบนใบไม้ ทำเลก็เกือบจะดีนะ เพราะป่านี่มันก็รกๆ แต่ข้อเสียก็คือมอนเกิด เราจะทำเลสร้างบ้าน เออสร้างบ้านแบบ part แบบอันที่แล้วเลยนะครับผม ต้นไม้เยอะอีก โอเค ตอนนี้เราก็แค่ขุด ดิน อ๋อ คีย์บอร์ดภาษาไทย ผมกดแท็บไม่ได้อ่ะ ปุ่มกระเป๋า ผมยังไม่ได้ตั้งเลย บีนี่หว่า โอเค เพื่อความสวยงาม และเพื่อความ ขนาด อืม เอาเป็น ไม่รู้ดิ อ้าวทะลุ ตายแล้ว ทะลุอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม อย่างแรกเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน อย่างแรกครับของก่อน เออเกาะยังไม่ได้ใส่เลย กดชิปไม่ติดอีกเมื่อกี้ อืม ตรงนี้รักกัน ลูกขัดอะไรอีก อ๋อ สติ๊ก เอาลั่วหินไปเลยดีกว่า จะได้ขุดเร็วๆ มาเคลียร์พื้นที่กันก่อน ถือว่าโชคดีกว่าครั้งที่แล้วนะ เดี๋ยวเราคูณเท่าไหร่นะ สาม ขุดไปสามบล็อก เพอร์เฟกต์ อืม เอาไงดีนะ ถ้า part ท้ายๆจะพาเราคุณแฮปปี้กิน่าจะลากคุณแฮปปี้เกมเมอร์มาเล่นได้นะ ถ้าเขาถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ หมายถึงคุณ คุณ เดี๋ยวขอปูพื้นก่อน ถ้าจบ part เมื่อไหร่บอกด้วยละกันนะ จะปูพื้นแป๊บนึง เพื่อความสวยงาม เพื่อความน่าอยู่ด้วยแหละ และเพื่อต้องการหิน ด้วย อยากขุดกว้างกว่านี้นะ แต่มันกว้างกว่านี้ไม่ได้ เออ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะหาซีดเลย ไอไอ ไอเออ ไอเมล็ดพันธุ์ ไอไอ ง่ายๆก็เมล็ดข้าวนั่นแหละ แต่มันจะหาจากไหน เออ เดี๋ยวก่อนดูเวลาก่อน โอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะหาจากไหนเนี่ย เพราะผมรู้แค่ไม้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง น่าจะลอง ขุดหญ้าดูนะ เคยเล่นแต่ไม้ครับ ไม่เคยใช้วิธีนี้ใน MiniWorld เอาไม้มาเยอะๆให้ข้า เออ ดูแล้วน่าจะในอีกสิบห้านาที ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ห้านาที จะหมดเวลา โอ้ชินกับการเรียนออนไลน์มากเกินไป เออ น่าจะมืด โอเค ได้ไม้ฉ่ำแดงมาเยอะเลย ไม้ฉ่ำแดง โอ้โหคาบไม้ได้เยอะ โคตร พอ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  โอ้โห เกือบสองกองอ่ะ ไก่โดนอะไรอ่ะ อ๋อ ไก่โตลงมา เรายังไม่มีซีด เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเลย ซีดมันหา ไม่เจอ ไม่มี แทบจะไม่มีโอกาส drop seed เลย โอ้โห หายก็ไม่นี่ไงเจอแล้ว เขา seed แสดงว่าวิธีนี้ถูกต้องแล้ว แต่โอกาสเจอน้อยมากเลยเนี่ย อ่าเจออีกแล้ว โชคดีกว่า part ที่แล้วอ่ะ part ที่แล้วโดนหมา เอิ่ม เหมือนจะใกล้มืดแล้วไง เออหา seed ก่อน เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคต โอเคไม่เจอ งั้นไปละ บ๊ายบายเจ้าไก่ ไม่เจอซีดเลย อู้ สารเลวจริงๆเออแต่บ้านเราอยู่ไหน มันหาโลกแตกอ่ะ เออบ้านอยู่นี่ ขี้หลงขี้ลืมจริงเรา ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวทำประตูก่อน เออประตูประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปลอดภัย อย่างที่สองที่ต้องทำก็คือ อ่าเราจะต้องปลูกฟาง เราต้องปลูกข้าวในบ้าน ความจำ เพราะทรัพยากรมันน้อยเหลือเกิน แปะท็อตก่อน โอเค ไม่มีแกะแถวนี้เลย ไปแล้ว ครับอาวุธป้องกันตัวก่อน ครับนี่ด้วย โอ้โหคนป่า ไม่นะมนุษย์แกนโลก ป้องกันคนป่า ทำเรือได้แล้วเหรอเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใครอยากดูคลิป คลิปต่อไปก็ ให้ใครอยากดูคลิปอื่นๆก็ด้านบนเลยนะครับผม ผมช่องอันนี้ช่องสำรองนะครับโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมไม่มีเพลงประกอบอ่ะ